สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนของครูแก้มนะคะ สัปดาห์นี้นะคะครูแก้มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่านาฏศิลป์ไทยของเรานะคะ หมายถึงอะไรคะเด็กๆ หมายถึงอะไรคะ หมายถึงการร่ายรำใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ แต่ครูแก้มนะคะจะมาบอกนะคะ เกี่ยวกับความหมายของนาฏศิลป์กันค่ะ
นาฏศิลป์หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำ หรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความประณีตงดงาม ให้ความบันเทิง อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชม ให้คล้อยตาม ศิลปะประเภทนี้ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี และการขับร้องเข้าร่วมด้วย เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น หรือเรียกว่าศิลปะของการร้องรำทำเพลงค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็น ระบำ ลำ ฟ้อน ละคร หรือโขนค่ะ และในวันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์ค่ะ ภาษาท่าหมายถึง ภาษาทางนาฏศิลป์เป็นภาษาที่ใช้ โดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่อาศัยส่วนประกอบอวัยวะของร่างกาย แสดงออกมาเป็นท่าทาง เพื่อสื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจถึงกิริยาอาการ ความรู้สึกของผู้แสดงค่ะ ภาษาท่านะคะเด็กๆ สามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ คือ 1. ท่าที่ใช้แทนคำพูด 2. ท่าแสดงกิริยาอาการ 3. ท่าที่แสดงอารมณ์ภายในค่ะเด็กๆ
และในวันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องภาษาที่ใช้แทนคำพูดนั่นเองค่ะ มีท่าตัวเรานะคะเด็กๆ ท่าท่านนะคะ ท่าไป และท่ามาหรือว่าท่าเรียกนะคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะเด็กๆว่าแต่ละท่านะคะจะใช้ภาษาท่าทางนะคะ ในการสื่อความหมายอย่างไรค่ะเด็กๆ
ท่าตัวเรา มือซ้ายจีบหงายเข้าหาตัวระดับอก มือขวาเท้าสะเอว เอียงศีรษะตรงข้ามด้านที่จีบนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ ท่าที่สองค่ะ ท่าท่าน ใช้สำหรับผู้มีศักดิ์สูงกว่า หรือผู้อาวุโส ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวง หักข้อมือไปด้านข้าง ระดับวงบนนั่นเองค่ะเด็กๆ เอียงศีรษะตรงข้ามข้างมือบนค่ะ ท่าไป มือซ้ายจีบเข้าหาตัว งอแขนระดับอก แล้วม้วนจีบออกเป็นตั้งมือ มือขวาเท้าสะเอว นี่คือวิดีโอค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ท่ามาหรือเรียก มือซ้ายตั้งมืองอแขนระดับอก แล้ววาดมือเป็นจีบเข้าหาตัว มือขวาเท้าสะเอวค่ะ และนี่คือวิดีโอค่ะเด็กๆ
จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์นะคะ ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้นะคะครูแก้มจะพาเด็กๆมาออกกำลังกายกันนะคะเด็กๆ แต่เราจะใช้เพลงระบำชาวเกาะนะคะ โดยใช้ท่าทางทางนาฏศิลป์นั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ เราไปเริ่มกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
มาเล่นเกมกันเถอะ มาเล่นเกมกันเถอะค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแก้มมีคำถามมาถามเด็กๆกันด้วยนะคะ คำถามของเราวันนี้ค่ะ ภาพในข้อใดเป็นภาษาที่ใช้แทนคำพูดที่เรียกว่าท่าตัวเราคะ ข้อที่ 1 หรือว่าข้อที่ 2 คะเด็กๆดูจากภาพจำได้ไหมเอ่ย ข้อที่ 1 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะสนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมร่ายรำตามครูแก้มนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ร่ายรำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะสำหรับเกมของเรานะคะ เด็กๆใครตอบถูกกันบ้างคะ ยกมือหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆจบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับภาษาท่าที่ใช้แสดงกิริยาการ หรืออิริยาบถนะคะ ทางนาฏศิลป์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ